สวัสดีครับมื้อนี้มาให้เบิ่ง iPad เด้อ iPadGen เจ็ด ครับ อาการนี่เสียบชาร์จเสียบชาร์จอยู่นี่ แต่ว่าชาร์จบ่เข้าเราก็เลือกสายชาร์จครับ เลือกสายชาร์จหมายถึงว่าเลือกบางเส้นที่ชาร์จได้ แล้วก็สายที่ชาร์จได้ก็ต้องเป็นสายชาร์จเทียมก็สั่งจังชาร์จได้ครับ บัดที่นี่ไปถามทีมงานทีมงานหนึ่งถามว่าถ้ามันเสียแบบนี้นี่เฮ็ดจั่งใดว่ามันตูดมันพังบ่เปลี่ยนตูดเบิ่งก่อนเพิ่นว่า <laughs> ถามอีก เอ้าคันเปลี่ยนตูดแล้วบ่ได้เด้ตูดชาร์จนี่นี่เขาเอิ้นว่าตูดชาร์จหรือแจ็คชาร์จนั่นน่ะคันเปลี่ยนแล้วบ่ได้เด้ไปเฮ็ดหยังต่อคันเปลี่ยนแล้วบ่ได้ก็ไปเฮ็ด ไอ ซี ไตสตาร์แล้ว เอ้าคันเฮ็ด ไอ ซี ไตสตาร์แล้วบ่ได้เด้บัดที่นี่ไตสตาร์บ่ได้ก็ power แล้วเนาะเพิ่นก็บอกมาจั่งซี้นะก็เลยว่า อืม มันเป็นการซ่อมโดยภาพเด้นี่ซ่อมโดยภาพก็คือ มันบ่มีการวิเคราะห์เกิดขึ้นไหมครับ เอาง่ายก็คือบอกตามลำดับนั่นแหละก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปสุดท้ายก็สิบ่เปลี่ยนอะไหล่สี่ห้าตัวพุ่นติ สู้ดีเฮามาวัดเบิ่งก่อนดีบ่เออเอามาเบิ่งครับเดี๋ยวสิบอกวิธีวัดอันนี้แกะไว้ถ่าเด้อนี่เห็นบ่นี่ตัวนี้นี่เมนบอร์ดนี่แกะไว้แล้วอืมเป็น ซี พี ยู เอ สิบ iPadGen เจ็ดเด้อรุ่นนี้นี่รุ่นใส่ซิมหรือรุ่น cellular ครับเขาเอิ้นนะรุ่น cellular หรือรุ่นใส่ซิมอ๋อมาวัดเบิ่งบัดนี้นี่สิบอกแกะออกแล้วก็มาวัดเบิ่งตัวจังสิฮู้จักว่าเราเป็นหยังเนาะเหมือนว่าเปลี่ยนตัวนี้ละตัวนี้ละตัวนี้ละโอ้ยคันแบบนี้เขาเอิ้นว่ามวยวัดครับมวยบ่มีเชิง แต่ว่านี่มันเขาเอิ้นว่าสร้างวัดที่บัดนี้นี่ <laughs> กำลังสิวัดสู่เบิ่งเด้อ <laughs> สร้างวัดกับมวยวัดเบิ่งกันดิเอามาเนี่ยมาเบิ่งซื่อนี้ใส่ล่ะหาแนวจิ้มก่อนหาแนวสีให้เบิ่งก่อนต้องเอาฉนวนจิ้มเดี๋ยวมันสิช็อตที่จริงก็บ่ได้ต่อแบตดอกร้อยแบตไว้แล้วแต่เฮาเสียบสายชาร์จแล้วเด้อนี่ซื้อนี่เด้อเฮาสิมาวัดนี่ เห็นบ่นี่ซี่ตัวนี้ล่ะคันเบิ่งจากวงจรตัวนี้นี่มันเป็นขา
ขา เอฟ หก
ไอ ซี ไตสตาร์เด้อมาวัดซื้อนี่เบิ่งเสียบสายชาร์จน่ะปกตินั่นล่ะรุ่นนี้บ่รองรับ fast charge อย่าเอาสาย fast charge มาเสียบเด้อบอกต่อกันไปคันบ่ได้บอกกะมันก็สิห่างมาจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวก็ขึ้นฮอดสร้างคือเก่านี่วัดตัวนี้ตั้งมิเตอร์ย่าน ดี ซี โวลต์สายสีดำนี่แตะกาวแตะกาวคือแตะโค้งซื้อได้ก็ได้ที่มันเป็นโค้งสีแดงนี่มาจิ้มวัดเสียบสายชาร์จแล้วมาจิ้มวัดนี่ขานี่เห็นปะจิ้มอยู่ตรงหัวซี่นี่ได้จักโวลต์นี่เดี๋ยวเสียวมาให้เบิ่งเด้อบาทที่นี่เดี๋ยวสิยับมิเตอร์มาให้เบิ่งเอาจิ้มแล้วเห็นแล้วตอนนี้สร้างเห็นแล้วใน สี่จุดสาม โวลต์เอาหน้าจอย่อลงไปปึ๊บนี่ย่อลงไปแล้วนี่มาเบิ่งอยู่มิเตอร์เบิ่งอยู่มิเตอร์เด้อนี่เห็นปะถ้าเบิ่งมันได้จักโวลต์เอาแล้วสิจิ้มเบิ่งข้างนี้ให้มันสิบังจักหน่อยเด้อบังกล้องจักหน่อยข้างนี้เพราะว่ามันต้องส่องกล้องวัดมันน้อย ปึ๊บ เห็นปะได้ สี่จุดสาม โวลต์ เห็นปะเอาเดี๋ยวยับยับกล่องออกหน่อยนึงเอาเบิ่งดีๆหาเบิ่งไหมอ่าเห็นปะ สี่จุดสาม โวลต์ สี่จุดสามเจ็ดสาม ยังก็ตามมัน มันบ่ได้เพราะหาโวลต์เด้อคันปกติมันต้องได้หาโวลต์คันบ่ได้หาโวลต์มันยังเสียปะตินี่ เอาเอามิเตอร์ออกไปมานี่ ไอซีตัวนี้แหละเสียนะเอาขยายเบิ่งนี่เอิ้นว่า ไอ ซี ไตสตาร์นี่ ไอ ซี ตัวนี้เสีย นี่ ไอ ซี ตัวนี้เสีย เปลี่ยนเลย เดี๋ยวมายกเปลี่ยน ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ละวิธีการสร้างวัดกับมวยวัดบ่คือกันเด้อ เอามาแนะนำส่ำนี้ล่ะครับเฮ็ดงานให้มีหลักการซ่อมทีวีก็ให้ฮู้จุดไฟ ไฟมาก่อนมาหลัง ครับซ่อมไฟบ้านก็ให้ฮู้จักว่าไฟใดมาก่อนมาหลัง การไฟฟ้าจ่ายไฟมาบ่มาคัดเอาพังบ่พัง อันนี้ก็คือกันครับผม เอาฝากไปถึงกันทีมงานที่ผมถามมาเลยเด้อว่าหมู่เจ้าก็พากันวัดไฟแหน่ก็อย่ายกหลายมันเปลืองอะไร <laughs> มันเปลืองอะไรจังไดติเปลืองตัวเนาะเอาเอาลำดับแรกเอาลำดับแรกเอาเปลี่ยนดากอืมเปลี่ยนดากเปลี่ยนดากบ่ได้เฮงได้บัดเปลี่ยนดากบ่ได้ก็มาเปลี่ยนไตสตาร์เปลี่ยนไตสตาร์บ่ได้มาเปลี่ยนหยังมันเปลี่ยนไอซีพาวเวอร์แน่เจ้าที่เสียตั้งสามตัวเพิ่นตีอะไรเนาะชื่อว่าสิแล้วเนาะโอ้ยเอาเอาฝากถึงทีมงานที่ผมถามไปเด้อ <laughs> พากันวัดเนี่ยครับผม iPad ชาร์จบ่ได้เลือกสายชาร์จฉะนั้น iPad รุ่นใดรองรับ fast charge บ่รองรับ fast charge เช็คก่อนเด้ออย่าไปใส่ตามโฆษณาเขาไอ้โฆษณาอยู่ในแอปส้มแอปดำแอปหยังก็แล้วแต่ละครับ นั่นละมันบ่รองรับ fast charge ก็อย่าใส่เดี๋ยวเครื่องสิพังแบบนี้ครับผม
บัดนี้ก็สิไปยก ไอ ซี ออกเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เท่านั้นล่ะครับ ไปเบิ่งกัน
เอานั่นยกออกแล้วเด้อนี่ นี่เห็นปะ ไอ ซี ยกออกแล้วมันน้อยๆนึงดีนี่เบิ่งใส่นิ้วมืออันนี้นิ้วซี่เด้นี่นี่มันน้อยๆนึงเด้อตัวเนี่ยนี่เห็นว่านี่อันนี้นิ้วซี่นิ้วซี่นี่มันน้อยๆนี่ซ้ำปลายเข็มซี่นี่เด้อทีนี้เขาสิวางวางไอซีลงไปเขาก็ใส่น้ำยาฟักเข้าไปหน่อยนึงน้ำยาฟักเป็นน้ำยาประสานตะกั่วเด้อประสานตะกั่วจังใดที่ประสานตะกั่วก็คือให้ตะกั่วมันบัดกรีติดได้ดีนั่นแหละแต่ว่าเราบ่ได้ใส่หัวแรงบัดกรีนี่นี่ไอซีตัวใหม่นี่เฮาสิใส่ฮอตแอร์เป่าวางมันถืกขาเด้อขามันถืกทางเพราะว่ามันมีขา เอ หนึ่ง นี่ขาทางมีจุดมันขา เอ หนึ่ง วางให้มันถืกวางบ่ถืกทางช็อตดิช็อตแล้วเครื่องเสียแนวอื่นก็ได้ดิเอาแล้วแล้วก็เอาฮอตแอร์ซะมาเป่าบัดทีนี้ความร้อนก็ ตามเหมาะสมโดยปกติก็สามร้อยห้าสิบก็ได้ คัน hot air ผู้ใดร้อนแรงๆก็สามร้อยห้าสิบ ผู้ใดร้อนบ่แรงก็สามร้อยแปดสิบ นี่ ทีนี้ใส่ hot air เป่า ปึ๊บ เป่าไปให้ ไอ ซี ขามันติดกันทุกขา ขาให้มันไปลงบอร์ดเด้ทุกขาบ่แม่นว่าขาให้มันไหลเลอะกันเด้ ขาไหลเลอะกันบ่ได้มันช็อต แล้วแล้วก็เคลียร์กระดิกให้มันได้นิดนึง อย่าไปกดเด้อขามันสิเปียด ขาเปียดก็คือ <laughs> ขามันนั่นออกจากกันน่ะนะ เอานั่นน่ะ นี่แล้วแล้วเห็นปะ นี่ไอซี่เฮ็ดไปเบิ่งนิ้วเบิ่งนิ้วนี่นิ้วสี่เด้นี่ เอาแล้วแล้วเดี๋ยวสิวัดไฟสู่เบิ่ง เอาบาดที่นี่นี่เอามิเตอร์มาตั้งไว้นี่แล้วนี่นี่เบิ่งมิเตอร์เด้นี่ศูนย์ศูนย์ตั้ง ดี ซี โวลต์เด้อเสียบสายชาร์จนำแต่พอเสียบสายชาร์จแล้วแล้วก็สีดำแตะกาวแตะโค้งแตะหม่องใดก็ได้อย่าให้มันไปเอียงหากันช็อตเลย บาดที่นี่เราก็เอาอันนี้ขออนุญาตส่องกล้องเด้อมันหน่อย ถ้าเบิ่งอยู่มิเตอร์นำนั่นว่ามันได้จักโวลต์ จิ้มหม่องเก่านั่นแหละตรงหัวซี่ขาทางนี้ เห็นปะ นั่น สี่จุดเก้า โวลต์นั่น สี่จุดแปด สี่จุดเก้า เห็นปะจากว่าหัน สี่จุดสาม สี่จุดแปด เห็นปะ สี่จุดแปด สี่จุดเก้า ผ่านแล้ว ตีไปหาโวลต์นั่นแหละเห็นว่านั่นมาหาโวลต์เห็นปะ เอาแล้วเด้อเดี๋ยวไปประกอบสู่เบิ่งครับบาดนี้ เอาประกอบเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวมาเสียบชาร์จลองเบิ่ง ถ้าแบตเตอรี่มันพอสิมีไฟนี่เครื่องสิเปิดติดได้เลยนะครับสำหรับ iPhone iPad ถ้าเสียบสายชาร์จ เสียบแล้ว ติดแล้ว เดี๋ยวจะมาเบิ่งรูปสายฟ้าสิขึ้นบ่ตอนชาร์จ อัน iPad หรือ iPhone ก็แล้วแต่เด้อครับเด้อคันรุ่นมันบ่รองรับ fast charge ก็อย่าไป ใส่ fast charge เห็นบ่เห็นรูปสายฟ้าบ่นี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 ่โอ้เดี๋ยวใส่รหัสผ่านมันก่อนหน้าจอมันอยากมืดๆจักหน่อย อ่าเรียบร้อยแล้ว ปรับแสงปรับแสงนั่น นี่เห็นไหมครับ สายฟ้าขึ้นแล้ว เรียบร้อย ชาร์จได้แล้ว iPad Gen เจ็ด นี่เห็นบ่ iPad Gen เจ็ด เรียบร้อยนะครับ ชาร์จได้เรียบร้อย เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็มันก็ใช้เวลาประมาณ สำหรับ iPad นี่คันหัวหนึ่งแอมป์นี่มันสิห้านาทีเด้อจั่งขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คันสิบแอมป์นี่ก็จั่งสิ ห้านาทีขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ประมาณนั้นแหละครับผมแล้วแต่แอมป์แล้วแต่วัตต์เด้อเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว นั่นละซ้ำนั่นแหละครับแต่ลองกล่องลองหยังให้เรียบร้อยครับผมนั่นลองกล่องเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับผมโอเคแล้วครับ เครื่องนี้ผ่านเรียบร้อยครับผมส่งงานเด้อ iPad Gen เจ็ด ชาร์จไม่ได้นะครับ เนื่องจากใช้หัวชาร์จผิดประเภทนะครับ เอาหัว fast charge มาใส่กับรุ่นนี้รุ่นนี้บ่รองรับได้ครับเด้อต้องใส่หัวแบบชาร์จธรรมดาได้ว่าวัตต์สูงได้ครับ ห้า วัตต์ สิบ วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ได้ แต่ว่าไฟต้องออก ห้า โวลต์เด้อมันจังสิใช้ได้นะครับคันเอา fast charge มามันออก เก้า โวลต์กับ สิบสอง โวลต์ตัว เครื่องมันสิพังแบบนี้แหละตามนั้นครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการร้านอ๊อดเซอร์วิสครับ สวัสดีครับ